สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแม่ยายเภามาฮอดแล้ว ถ่ายพร้อมตอนกินน้ำพอดีเลยพี่น้อง
<laughs>
คลิปนี้เช้านี้ภารกิจอันยิ่งใหญ่สำคัญ พาพี่น้อง
ใหญ่ส่ำใด
มาถามข่าวยายว่ายายเซาวินไป
อุ้ยนี่ภารกิจใหญ่ตินี่
ใหญ่แล้วนะครับ กะสิเฮ็ดกับข้าวกินข้าวแล้วกะสิเดินทางออกไป
ถามข่าวยายเป็นจั่งใด แม่น หลังจากที่ไปหาหมอ ไปแล้วก็พักฟื้น
เซาเข้าวินไป
เซาเข้าวินไปเข้าวินมาหลายมื้อแล้ว
แม่น แม่น
พี่น้อง
นั่นนะคุณยายนางอะ พาพี่น้องเขาถามข่าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวใจเย็นๆนั่นล่ะ
เดี๋ยว
เย็นที่คุ้มนั่น
ถามข่าวยายนะพี่น้อง ไข้ไป
ไข้ไป
คือคนเมาเหล้านี่ล่ะ ย่างลุกขึ้นคือคนเมาเหล้า
โอ้ เข้า
วิน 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 วิน
เซ็งเลง
เพิ่นว่าเข้าวิน อย่าเข้าหลายมื้อหลาย
ผมก็วินแน่ประจำทุกมื้อแล้วก็ว่าเงียบบวช
แต่วันที่ 14 พุ้นเนาะ ถ้าเป็น
อาการมันเป็นแบบใดแม่
อาการคันเฮานอนลงนี่มันสิหมุน หมุน คันเฮานอนไปแน่มันสิเซาหมุน
ไปหาหมอ หมอเพิ่นว่าเป็นหยังบัดนี้
เบาหวานขึ้น
เบาหวานขึ้น
น้ำตาลขึ้น 380
ปาดโถ
บัดนี้ก็ความดันต่ำ
คืออาการของเบาหวาน
แม่น
โอ้ พี่น้องเฮาได้หลายคนเพิ่นก็ว่าแม่ก็เป็นคือกัน แม่ข่อยก็เป็นคือกัน
ผู้ใดก็เป็นหลาย
ผู้ใดก็เป็น เป็นโรคฮิต
แต่ว่าโรคฮิตอยู่ แต่ว่าเฮาก็ต้อง
ระมัดระวัง
แล้วเฮาก็
ระมัดระวัง ควบคุมอาหาร ควบคุมน้ำตาล
ควบคุม อันเขาเจ้าก็ผู้ลางคนก็ FC เขาเจ้าเป็นห่วงใยมาบอกคัก ผู้ลางคนก็ว่าเซากินข้าวเหนียวเด้อ กินข้าวเจ้าเอา ควบคุม ก็แม่น
ว่าสิกินข้าวเจ้าละบัดนี้
แม่น ข้าวเจ้า กินข้าวเจ้าเอา แล้วก็
กินข้าวเจ้า
แล้วก็เฮาอั่นพักผ่อนให้เพียงพอ นั่นล่ะที่ข้อสำคัญก็พักผ่อนเพียงพอ
โอ้ ว่างหันแม่ว่าแม่นบ่ได้นั่งจักเที่ยพุ่นเลย
นั่นล่ะ การที่เฮาบ่ได้ดูแลเจ้าของเนาะ
บ้านใต้บ้านเหนือ
ลูกเต้าก็บ่ค่อยได้อยู่นำ ช่วงหนึ่งก็พากันได้เมือบ้าน
เมือบ้าน ไปตัดอ้อย
แม่น ไปตัดอ้อย
แม่ก็ซอยซุ่มใดเจ็บ ซุ่มใดเป็น แม่ก็แล่น ส่วน
เอา บาดนี้ก็ เฮาก็
หาหมอหาหมอ
ดูแลสุขภาพเจ้าของ
ดูแลสุขภาพเจ้าของนั่นล่ะนี่ แต่ว่าลูกเต้าก็บ่ค่อยได้อยู่นำ
แม่น บาดนี้ก็
ว่างก็สิได้ไปปลูกอ้อยล่ะทั้งพุ่น
แม่น
แล้วก็ เพราะว่ามันช่วงนี้มันงานมันก็กระปอดกระแปดเอา
เพิ่นก็ให้เล่นแต่มื้อหม่องเพิ่นให้เล่น หม่องเพิ่นบ่ให้เล่น เพิ่นก็บ่ได้ให้เล่นนะ ก็เข้ามาอยู่ เข้ามา
หาแนวบำรุงเจ้าของเอา แม่น แนวใดที่เป็น
คันบ่
ประโยชน์ คือเพิ่นเว้าล่ะเนาะ ก็คือตามหมอบอกนั่นล่ะ
คันบ่ยากทางพุ้นก็สิได้อยู่พี้ล่ะ
แม่น นะครับ แต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแม่น ได้จักหน่อย
ขึ้นเหนือล่องใต้ ขึ้นใต้ล่องเหนือ หลบไปหลบปิ้น หลบปิ้นหลบไปอยู่นี่แหละนะครับ พี่น้องเฮานะครับ เอา ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับ
เขานี่ละบัด
ครับ ที่ถามไถ่
นี่เราก็ได้
บ่ได้หนี
ว่าไปลำ
โอ้ ไปลำ
ไปลำ
ไปลำไปลำ
เออ ไปลำ
กลับขึ้นมาก็สินี่ดอก สิได้ไปปลูกอ้อย
พ่อใหญ่บัวก็มาถามข่าวคือกัน พ่อใหญ่บัวก็มาแล้วตอนนี้ แต่ว่า
เราจะเข้าไป
ฮะ ว่า
เจ้าของบ่ค่อยได้อยู่ สิหา
โอ้
เงินไว้ยายใส่บำรุงเจ้าของ
เอาเงินไว้ยายซื้อขนมกิน
ขนมกิน
นะครับ
เอาเงินไว้ยาย
โอ้ นี่ล่ะเงินส่วนหนึ่ง
เงินพี่น้องป้องปายเฮาให้มา
แม่น ให้มาน่ะก็มาให้ยายไปซื้อ
เก็บหอมรอมริบไว้ ยามเพิ่นให้ผู้ 10 ผู้ 20 ผู้ 100 ผู้พัน
แม่น พี่น้องเฮาหลายคนว่าอยู่เด้ อันหมู่เจ้าเอาเงินให้แม่ปีใช้บ่ ให้แต่ว่าบ่ถ่าย
บ่ถ่ายแน่ เที่ยให้เที่ยบ่ แล้วก็บ่ค่อยได้ให้ดอก ลูกเต้าก็หาคือกัน
เอาเลยจะไปให้ยาย ที่เหลือก็สิเลยลงไปหาย่านะครับ เออ ให้ยาย โอ้ย มามัดไว้คือจัง
มัดไว้ซะ เป็นส่วนไว้เนาะ
โอ้ ส่วน
ส่วนไว้ให้ย่าก็มัดไว้แล้ว สาธุ
อ่ะ ให้ยายซื้อขนมกินนะครับ ซื้อขนมบำรุงเจ้าของนะครับ
พี่น้อง อยากได้กินบำรุงเจ้าของนี่ล่ะ
แม่น กับพ่อใหญ่
กับพ่อใหญ่นี่ล่ะ
แม่น
บ่ได้มีให้หลายคือหมู่ดอก
แม่น
บ่ได้ให้หลายคือหมู่คือพวกดอก ก็ให้ไป
ไปซื้อข้าวต้มขนมกินนะครับพี่น้อง แต่ว่าตอนพ่อใหญ่บัวก็มาถามข่าวนำกัน ได้มาเฮ็ดแนวกิน กินข้าวนำกัน กินแล้วมื้อแลงก็จะไปพ้อพี่น้องเขาอยู่ทางบ้านฝาง หลังจากบ้านฝางแล้วเขาก็สิหลบมาทางกันทร
กันทร
มื้อฮื้ออยู่ทางตาลสุม
อยู่ตาลสุมอุบลก็สิได้ไป
หาย่า
หาย่าอีก
โอ้ ทางนั้นก็ว่า
เอ้า มาแน่ขอเงินคือกัน
ขอเงินซื้อ <laughs> ขอเงินซื้อนมแน่ว่าซั่น
ขอเงินซื้อนมแน่ว่าซั่น
เออ
เขาวินคือกันนะ
เขาวินคือกันนะครับพี่น้องเฮา อ้าว บ่เป็นหยัง
ถ้าพูดเขาวินเป็นเรื่องปกติดอก แม่น แล้วเขาวิน
แต่ว่าทางนี้คันเขาวินเป็นเรื่องบ่ปกติ
ยายเรา
กินนำผู้ใดใช้นำผู้มีนะครับ ลูกเต้าคันมีก็หยิบยืมใส่มือให้นะครับ ให้ใช้ดูอยู่ดอก แต่ว่าบ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ
หมู่เพิ่นก็เว้าอยู่ โอ้ย หมู่เจ้าบ่รู้จักความเนาะ
เออ
บ่ลักเทื่อก็บ่รู้จักความปานใด <laughs> คำถามบ่รู้จักความไป
เออ ไปพาพี่น้องให้เบิ่งพ่อใหญ่บัวเลยยังกิน ฟักปอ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 ก แล้วฟักเขียงปอบ่หรือว่าฟักหยังนะครับพี่น้อง
แซวไปนี่ล่ะ อยู่นำกันไป
พี่น้อง
เฝ้า
พำพำพาม มีหยังพอขังอยู่นี่นี่
ปลา ปลา
พ่อใหญ่หลอนไล่ปลาอีกแล้วพี่น้อง บ่เป็นธรรมดาเด้ครับ มันเข้ายังนี่บ่เข้ารอบเด้
เข้ารอบมัน
นั่น รอบเริ่มเข้าอีกแล้วบาดนี้พี่น้อง
ปลาดุก
เออ รอบเข้าไหมพี่ ไอ้สาปลาขวัญ
โอ้ย มองนี่บ่ได้หายาก เอาเคียงหน่อยเอาไปสูบเลย
เนี่ย
เก็บเบิดมือบ่เบิด
เจ้าเฮ็ดหยังกินพี่
ลาบครับ
ลาบอีกแล้วพี่น้องครับ นี่อ่ะ มาถามข่าวถามข่าวยาย เลยมาเฮ็ดแนวกินสู่กันกินก่อนที่สิไปลำ ลาบหมูอีกบ่พี่
ใช่ครับ
เอาลาบหมูอีกแล้วครับพี่น้องครับ หากินข้าวนำกันนะครับ มาถามข่าวถามข่าวยายนะครับ เลยมาเฮ็ดกับข้าวกินสู่กันกิน แม่ยายเผาเราว่าเราสิตำบักหุ่งกับไอ้ทอดปลาทู บักหุ่งน้องยำไว้ถ่าแล้ว ไม่ฮ้อนเด้ <laughs> แม่ยายเผาสิตำบักหุ่งพี่น้องนะครับ จานโบดสิลาบหมูนะครับ สู่กิน โอ้ย ผักก็บ่ได้ซื้อแล้ว มาเก็บมาแต่สวนพ่อใหญ่กำมาเหมือนกัน อื้อหือ เอา ผักปันหยังเลย ฝันดีบ่ นอนอยู่โดม
บ่ บ่ บ่
บ่ฝัน <laughs> มือย่ำปกๆๆ เลย โอ้ อายปุดๆๆๆ เลยพี่น้องเอ้ยนะครับ อื้อหือ นะครับ แซ่บๆ นำกันนะครับ คลิปนี้ ก่อนที่สิไปพ้อพี่น้องเฮานะครับ พี่น้องเฮาหลายคนถามอยู่เด้ ในคอมเมนต์มาถามว่าจารย์ใจไปไสว่าซั่น ลาวลาเฮ็ดใบขับขี่ ลาวสิมามื้อแลงนี่ล่ะ <laughs> หลายคนคิดฮอดลาว คิดฮอดกำพร้าผีน้อย <laughs> ก็เลยว่า เออ กำพร้าผีน้อย ลาวสิมามื้อแลงนี่ล่ะพี่น้องนะครับ เพิ่นก็สิไลฟ์สดให้พี่น้องเฮาฟังลายแซกอาจารย์ใจ หลังจากที่ฟังของอาจารย์ปอยมาหลายมื้อแล้ว ฮ้อนบ่พี่ <laughs> หลังจากฟังอาจารย์ปอยเป่ามาหลายคืนแล้ว มื้อแลงสิได้ฟังอาจารย์ใจ เป่าลายลำสู่พี่น้องเฮาฟังทั้งไลฟ์สดนะครับ ทั้งกลุ่มของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ พี่น้องเฮานะครับ ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องเฮานะครับ ที่ถามไถ่กันมา ผู้นั้นอยู่จังใด ผู้นี้อยู่จังใดนะครับ ก็คือนะครับ ผู้ลาก็ลา ผู้บ่ได้ลาก็อยู่ต่อไปนะครับพี่น้อง แต่ว่าอาจารย์ใจเพิ่นไปใบขับขี่ เพิ่นออกรถโดนแล้ว เพิ่นเฮาก็ได้คิวไปเฮ็ดใบขับขี่ว่าซั่น เพิ่นได้ลานะครับ แต่ว่าตอนนี้คือสัญญาณที่ดี พ่อใหญ่เริ่มได้ปลาค่อลอบมาแล้วพี่น้อง โอ้ย สะออนเด้นะครับ พาพี่น้องเฮาเบิ่งกันครับ อีกตัวก่อน สะออน <laughs> สะออนปลาค่อพี่น้อง ไป ว่างมื้อใดละ ชวนจารย์บูดไปใส่เบ็ดอยู่ เบ็ดก็เตรียมไว้แล้วนะครับ นี่ละรุ่นนี่ละ ใส่กับแม่ลำเภาช่วงนั้น ช่วงอากาศเย็นๆ ฮะ
ได้ เจ้าเคยได้บ่ตัวนั้น
อุ้ย ได้ตัวใหญ่กว่านี้เหรอพี่ แม่น ฮู้จักอยู่หม่องไปใส่ คันบ่ฟ้าว คันเข้าบ้านกว่านี้ คันว่างได้สิพาไปใส่เบ็ด เบ็ด
เหยื่อหยังได้
เหยื่อจิ้งหรีด พาไปใส่เหยื่อจิ้งหรีดก็ได้พี่ ไปใส่เหยื่อจิ้งหรีด ไปใส่เหยื่ออันนี่ล่ะ ส่วนมากก็เป็นจิ้งหรีดแหละ ซื้อไปใส่เบ็ดอยู่หัวรถนั่นเด้ ซุ่ม
ใส่แม่ในสางของ
ฮะ
ใส่ในสางเจ้าของ เหยื่อเขียดกินบ่ดีวะ ใส่ช่วงผมอยู่บ้านเนี่ย
เออ
เอาเหยื่ออันปลากระเดิดน้อยกินดีกว่าเหยื่อเขียด
แม่นบ่
แม่น
ข้อยใส่เหยื่อเขียดข้อยก็บ่หมานคือกันเด้พี่ ส่วนมากสิงูกิน <laughs> งูกินของข้อย เออ หมานที่งู หมูจู้ฮูบจี้พี่ไปว่ามีแต่งู <laughs> ฮ้อนครับพี่น้อง ตรุกฝีมือ อันทุ่มหนึ่งวันได้ตื่นติอยู่พุ่น
ตื่นแล้ว ไปไหม
โอ้ ไปไป โอ้ ในเปียกไปบ้านติ
เปียกอยู่ไหน
เปียกอยู่ครับ มันฮ้อน มันฮ้อน อย่าเพิ่งซอยก็ได้ ให้มันเย็นจักหน่อยก่อนก็ได้ บ่ได้ฟ้าวดอก เอากินข้าวแล้วค่อยไป เซามีเหือมีแฮงแล้วก็สิโดนเติบอยู่ดอกนะครับพี่น้องเฮา เอาคลิปนี้ จารย์บูดมาถามข่าว ถามข่าวยายนะครับ บรรยากาศก็คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มีหยังก็เฮ็ดสู่กันอยู่กันกินไปนะครับ ยายเก็บ <laughs> ไปเก็บบักเขือมา โอ้ย ประสบความสำเร็จแล้วเด้พี่น้องนี่
ยายปลูกเองเด้นะ
อยู่สวนนะครับพี่น้อง อยู่สวน มื้อเช้าผมก็ไปเบิ่งอยู่มื้อเช้านี่ อันแม่ยายพ่อว่า อันว่าพ่อใหญ่ว่ายายลาวปลูกอยู่สวนเด้อ ผมไปเลาะเบิ่ง บักเขือลาย เคยเอิ้นบักเขือพันธุ์หยังนี่แม่นี่
อันนี้มะเขือ มะเขือเปราะ
มะเขือเปราะลายน้อย
ลายน้อย
มีลาย
เดี๋ยวมันกินหน่วยละคำ
เออ เอา แม่เก็บมาแต่เหิงนี่
เอ้า แม่นพ่อมาแต่มื้อวาน
วันไปเก็บมื้อเช้านี่คือจังบ่เห็นซั่นดอก พอดีเลยกินกับลาบหมูพ่อใหญ่บูดพอดีเลย
เดี๋ยวข้อยจะไปย่อบักตำหุ่งกับเบิกกัน
เดี๋ยวให้พ่อใหญ่บูดแล้วลาบก่อน ตำหุ่งคือตำแล้วเอามากินเลย เนี่ย
กะสิไป
ยั่วเลยบ่
เฮ็ดไว้กินก่อน มันผิดกฎหมายติ
มันสิขายเครื่อง
เฮ้ย บ่เด้อ
เอาซั่นนะ ไปซั่นนะพี่น้องเฮา
อย่ามาห้ามเด้อ เจ้าของบ่ได้เฮ็ด
เจ้าของบ่ได้เฮ็ดซั่นพี่น้อง แม่พ่อบ่ยอม จะตำแซ่บเลยเด้อ โอ้ย จะตำเผ็ดเด้อ ตำสิโหบโหโหบโห
บ่ได้โทรเอิ้นการใช้เนาะ
เออ
เอา พี่อำมาตย์ข้อยกินข้าวกับหยังเนาะ สิได้โทรเอิ้นอยู่
เออ ได้สักก็ขออนุญาตพี่น้องครับ ปิดคลิปซะก่อน แม่น ปิดคลิปซะก่อน โทรไปหาไอ้การ
พี่อำมาตย์การใช้มากินข้าวนำกัน
พ่อใหญ่หวังกับแม่ใหญ่ดูก็สิมาบอก เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามช่องลำเพาตะลุวันพาเพลิน คลิปนี้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแฮง สู่ผู้สู่คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ